วันนี้ จับกบ แยกนะคะ ขออภัยที่ใส่ชุด ไม่ น่าดู เพราะว่าเราต้องมาเปื้อนกับกบนะคะ จับไปแล้วสามเที่ยว นี่คือเที่ยวที่สี่ ได้แล้ว แม่พันธุ์ เนี่ยแม่พันธุ์นะคะ บอล แต่งตัวไม่สุภาพนะคะเพราะว่าสุภาพไม่ได้มันต้องเปื้อน โทษที จับมาแล้วนะคะ นี่ แยกเลย ตัวเมีย พวกเนี้ยตัวเมียทั้งนั้น นี่นะคะ ตัวผู้ ตัวผู้เล็กนะคะเนี่ยจะมีคาง เนี่ยคางเขาจะดำตรงเนี้ยสองข้างเนี่ย นี่คือตัวผู้ เนี่ย ผู้ ตัวผู้ เนี่ย ผู้ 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 นี่ เดี๋ยวแม่ปังจะให้ดูนะคะ นี่คือ นี่คือตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตัวเมีย แล้วเนี่ยโอ่งเนี่ย โดดสูงนะเนี่ยตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวผู้มันจะเล็ก เราจะเลือกเอาไว้กี่คู่กี่คู่แล้วก็เลือกไว้ ตัวเมียแล้วก็เอาแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กเราไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมใหญ่ไหม สามตัวโลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ นี่คือตัวเมียตัวเล็กๆเราจะเอาออกนะคะเราจะเอาแต่ตัวใหญ่ เอาไว้ทำพันธุ์ นะคะ วันนี้คัดแยกออกมาแล้ว ยังจับไม่หมดแต่ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปังนะคะ สวัสดีนะคะ นี่แหละคือ เราอยู่แบบ พอเพียงตามแนวทางสเกตเอแนวทางเสด็จพ่อนะคะ เรามีอะไรเราก็ทำขึ้นมาปลูกขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาไว้กินนะคะ สวัสดีค่ะ